ครับ สวัสดีครับ กับช่องบันเทิง channel นะครับ คลิปนี้เป็น อี พี เจ้าหลงป่วยไม่สบายนะฮะ จะซื้อยาพารามาให้แล้วครับป่วยไม่สบาย ตั้งแต่ฉีดวัคซีนเขาก็ป่วยหนาว ดูเขาหนาวสั่นนะ น่าสงสารเนาะ เจ้าหลงเอ้ย ดูดิฮะ นอนฝันนอนสะอื้น อันนี้ผมไม่ได้ตัดต่ออะไรทั้งสิ้นนะฮะ เป็นภาพสดๆจริงๆนะฮะ เกาะติดชีวิตเจ้าหลงครับ ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เป็น อี พี ใหม่นะครับ เกาะติดชีวิตเจ้าหลงนะฮะ เขาตั้งแต่ฉีดวัคซีนมาเขาไม่ค่อยสบายเนาะ สงสารเขาเหมือนกัน มันจะพูดยังไงละ คลิปนี้ก็เป็นคลิป มีพวกขายยาบ้าไปแถวบ้านนะฮะ เขาก็วิ่งไปเสพยา แล้วก็มานะ สังคมทุกวันนี้ก็ชอบอยู่แล้วเนาะ รัฐบาลเขาบอกว่าเสพยาบ้าไม่ผิดกฎหมายเนาะ เขาบอกว่างั้น ห้าเม็ด <laughs> เขาไม่สบายดูดิ น่าสงสารเขาเนาะ หลงว่าไงลูก อืม หนูไม่สบายเหรอลูก หนูไม่สบายเลยฮะ อืม น่าจะเป็นผลพวงกับฉีดวัคซีนแล้วก็ เอ่อ ข้างๆบ้านนะฮะ เขาฉีดยาฆ่าแมลง อาจจะเป็นผลกระทบรอบๆข้างบ้านก็ได้นะฮะ เพราะว่าข้างๆบ้านเขาฉีด เอ่อ ยาฆ่าแมลงนะครับ ทำให้หมาผมป่วยเนาะ ไม่สบายลูก เดี๋ยวซื้อยามาให้เด้อ รอแม่แป๊บหนึ่งนะลูกนะ นะครับ เกาะติดชีวิตเจ้าหลงนะฮะ สงสารเขาเนาะ เราเลี้ยงเขาแล้ว ปกติเขาเป็นคนร่าเริงนะดูดิ เขาเหงานะฮะ คนโดนยาเบื่อแน่นอน อาจจะไม่ยาเบื่อของมนุษย์นะฮะ อาจจะเป็นไอ้พวกสารศัตรูพืช พวกไอ้ยาฆ่าแมลง พวกยาฆ่าหญ้านะฮะ สงสารเขาเนาะ เนาะ เกาะติดชีวิตเจ้าหลง ดูดิ ป่วย น่าสงสาร ลุกขึ้นมาเร็ว ลุกมา ยุงกัด <coughs> ดูนะครับ เขาไม่สนใจกล้องเลย น่าสงสารน้ำตาไหลแล้วนะ เดี๋ยวพ่อหาทิชชู่มาเช็ดให้นะ พ่อไม่เอามือเช็ดแกหรอก ขี้เดียด <laughs> กับช่องบันเทิง channel ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก็ติดชีวิตเจ้าหลงครับ ป่วยแล้วลูก ดูดิดิ ดูป่วยดู โอ้ ดูดิ ขาเขายกได้อยู่ ลุกได้ไหมลูกลุกได้ไหมลุกได้ไหม โอเคหนูเก่งอยู่เนาะ เดี๋ยวซื้อเอ่อจะซื้อไอ้ ยาพารามาให้ น่าจะป่วยป่วยหนักด้วย ปกติเขาจะนิ่งเลย เขาสนุก แต่ตอนนี้นิ่ง ดูดินอนนิ่งเลย เนาะหายป่วยเร็วๆนะลูกนะ หายป่วยไวๆนะ ถ้าชอบคลิปนี้ ส่งเป็นกำลังใจกับเจ้าหลงเลยนะฮะ เขาป่วยนะฮะ นี่ครับเป็นผล จากมนุษย์นะฮะ มนุษย์คนเราอะทำกันเองนะฮะ ใช้ยาฆ่าแมลง ใช้ยาฆ่าหญ้า นะครับ ทำให้หมาต้องป่วยคนก็ต้องป่วยครับป่วยก็เข้าโรงพยาบาลนะฮะ เห็นไหมฮะ ผมสังเกตผมพูดหลายรอบตั้งแต่คลิป อี พี ตั้งแต่ สารเคมีอย่าไปใช้เขาดูดิ ถ้าเขาพูดได้ว่าโอ้ยอย่าไปใช้นะลูกนะโอ้ดูดิ เขาป่วยนะฮะ สงสารเขาเนาะ ดูดิน้ำตาเขาไหลไหลไหลนะ เขาพูดได้เขาคงพูดแล้วอย่าไปทำร้ายหนูเด้อนั่นนะ เกาะติดชีวิตหลงนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับกับช่องบันเทิง channel นะครับ ดูดูขาหนูลูก เจ้าหลงเขาป่วยไม่รู้จะช่วยไง ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับกับช่องบันเทิง channel กาแฟมันลูกมาเห็นไหม ถ้าหมามันไม่ป่วยมันก็จะสดชื่นแบบนี้ หนูไม่ป่วยนะหนูสบายดี สบายดีหรือเปล่าเนี่ย <laughs> สบายจริงหรือเปล่าเนี่ยหนูสบายอยู่แล้ว หนูน่ารักอยู่แล้ว <laughs> ครับกับช่องบันเทิง channel ดูดิหมาก็ป่วยน่าสงสารนะฮะ ดูบรรยากาศเขานอน น้ำตาไหลซึมเลย อืมดูกล้องหน่อยแล้วสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเร็ว สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเร็วเขาป่วย ผมก็ไม่รู้นะฮะ ถ้าไปรักษาผมต้องค่าใช้จ่ายเยอะนะครับผมก็ไม่มีเงินเนาะ หาเช้ากินค่ำหาวันละห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทก็ใช้วันละยี่สิบบาทดูนะหมามันยังเป็นห่วงกันเลยดูดิ อ่ะเป็นห่วงพี่เขาหน่อยไปหอมแก้มพี่เขาหน่อย หายเร็วๆลุกขึ้นมาหยอกกับฉันแล้ว <laughs> เร็วๆเข้าอยากมาหยอกกับฉันแล้วลุกขึ้นมาหายมาเร็วเร็วเร็ว <laughs> ฉันไม่ไหวแล้วฉันป่วย ฉันต้องนอนแล้วต้องรักษาตัวฉันบัดซบจริงเลย <laughs> อ้าวลุกขึ้นมาเร็วจังเลยคัน <laughs> หายป่วยเร็วจังเลยมันคันนะฮะมันคันก็ต้องมารักษาตัวเองนะดูดีๆพร้อมกันเลยบัดซบจริงๆเลย <laughs> คันคันคัน คันคัน คันอยู่แล้ว <laughs> แม่ชอบจริงๆเลย คัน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 เก่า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  คันคันด้วยขาเน็ตเทนโฆษณาสินค้ากูอีกกูไม่ได้อะไรเลย <laughs> ขาเน็ตเทนคันหำอ่ะ นะครับคลิปนี้ก็ มันป่วยจริงๆนะครับเจ้าหลงป่วยนะฮะ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามขอบคุณ ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณ Subscribe ทุก กำลังแรงใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ หนูไม่สบายพ่อ หนูเหงา หนูอยากได้เมีย ได้เมียแปดคนเก้าคน คนห่าเลยเมียแปดเก้าคน เขาไม่สนใจอยู่แล้วเมียแปดเก้าคน สองคนก็พอแล้ว บัดซบจริงๆเลย ดูบรรยากาศครับ หายยังลูกหลงหายยัง คันหำคันหำดูนะครับบรรยากาศคันหำแล้วนะครับอาจจะชอบ อี พี นี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกับช่องบันเทิง channel เกาะติดชีวิตเจ้าหลงลูกลูกหายดียังลูก หายดียังลูกโอ้น่ารักมากเลยดูดิ อย่าไปกัดกันเนอะลูก ไม่เอาพ่อไม่ชอบกัดกันเอาดูดิ ดม ทำไมกลิ่นน้ำมึงไม่อาบเลยกลิ่นมันตูเลยน้ำก็ไม่อาบ ไอ้ห่าคิดได้ไงบาดซบจริงเลยอ่ะถ้าชอบคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้ากันแล้วกันเนาะ ครับคลิปนี้กล่าวคนว่าสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ